เคยสังเกตไหมครับว่าฟุตบอลแมตช์หนึ่งเนี่ยพอนกหวีดสุดท้ายดังจบไปแล้ว เรื่องราวมันไม่ได้จบตามไปด้วยนะ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหาก โดยเฉพาะเกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับ ManchesterUnited นัดนี้ โอ้โห มันกลายเป็นเรื่องเล่าสองเรื่องที่แบบ สวนทางกันคนละขั้วเลยครับ มีทั้งเรื่องของผู้ชนะ ผู้แพ้ แล้วก็มุมมองที่ไม่มีใครยอมใคร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คุณต้องไปอีกไกลเลยกว่าจะได้เห็นการพลาดที่ย่ำแย่ไปกว่านี้ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวจากแกรี่เนวิลก็แทบจะสรุปดราม่าทั้งหมดของเกมได้เลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดศูนย์กลางของเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของทั้งสองทีมก่อนที่เกมจะเริ่มด้วยซ้ำเพราะว่าเบื้องหลังของทั้งคู่เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวจริง ๆ ครับ และมันก็เป็นฉากหลังที่สำคัญมากๆ ของทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามมา ดูภาพสิครับ ชัดเจนมากเลย ฝั่งหนึ่งคือแอสตันวิลล่าที่กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในรอบร้อยกว่าปี ส่วนอีกฝั่งก็คือ ManchesterUnited ที่กำลังเจอวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บ แถมตัวหลักก็ติดโทษแบนอีก นี่เลยครับ คือความแตกต่างแบบสุดขั้วก่อนเกมที่วิลล่าพาร์คจะเริ่มขึ้น พอเกมเริ่มขึ้นปุ๊บ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับที่ขโมยซีนไปเต็มๆ เขาคือมอร์แกนโรเจอร์ส เรามาดูกันดีกว่าครับว่าฟอร์มที่กำลังเข้าฝักของเขาเนี่ยมันสร้างความแตกต่างในสนามได้ยังไง โอ้โห แค่ช่วงเวลารอบๆพักครึ่งเนี่ย เกมก็เหมือนระเบิดเลยครับ คือเริ่มจากลูกยิงสุดสวยของโรเจอร์สใช่ไหมครับ นึกว่าครึ่งแรกจะจบแบบนั้นแล้ว แมนยูไนเต็ดก็มาได้ประตูตีเสมอจากคุนย่าในช่วงทดเจ็บซะงั้น แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียว ก็เป็นโรเจอร์สคนเดิมอีกแล้วครับ ที่มายิงตอกย้ำฟอร์มสุดฮอตของตัวเองอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่แบบพลิกไปพลิกมาจนแฟนบอลนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยแหละครับ แล้วนี่คือคำพูดจากฮีโร่ของเกมอย่างมอร์แกนโรเจอร์สครับ มันสะท้อนความมั่นใจของเขาได้ดีมากๆเลยนะ แต่เขาก็ยังถ่อมตัวบอกว่าที่ฟอร์มดีได้ขนาดนี้ก็เพราะเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย แต่แล้วก็มาถึงจังหวะที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของเกมจริง ๆ ครับ เป็นแค่จังหวะเดียวเลยนะ ที่เปลี่ยนทุกอย่าง แล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่คนพูดถึงกันมากที่สุด หลังจบเกม ใช่ครับ แค่ หก หลาเท่านั้น เป็นระยะที่แบบใกล้มากๆ ใกล้จนไม่น่าเชื่อว่าจะพลาดได้ และโอกาสทองครั้งนี้แหละครับ ที่มันสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันไปได้เลย จังหวะนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของจริง คือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเปิดบอลมาให้แบบเป๊ะมากๆ มาทิวส์คุนย่าก็ยืนอยู่โล่งๆเลยนะครับ ไม่มีใครประกบเลย แต่เขาดันโหม่งออกไปซะอย่างนั้น เป็นภาพที่แฟนแมนยูไนเต็ดเห็นแล้วคงปวดใจไปตามๆกันเลยล่ะครับ และลองฟังเสียงคนพากย์สดๆ อย่างแกรี่เนวิลดูนะครับ คือเสียงแกนี่แบบช็อกไปเลยอะมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าจังหวะพลาดลูกนี้มันเหลือเชื่อขนาดไหน มันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้เลยจริงๆครับ รอยคีนก็มาเสริมทัพอีกคนครับ แล้วก็ตามสไตล์แกเลยนะ คือพูดตรงๆว่าจังหวะนี้มันง่ายกว่ายิงจุดโทษอีก เป็นความผิดพลาดที่แบบ โอ้โห ยากจะให้อภัยจริง ๆ แล้วก็อาจจะตามหลอกหลอนคุนญ่าไปอีกนานเลยแหละครับ แล้วพอเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมา เรื่องเล่าหลังเกม มันก็เลยแตกออกเป็นสองทางทันทีเลยครับ ทีนี้แหละเราจะมาดูกันว่ามุมมองของแต่ละฝ่าย ตั้งแต่ผู้จัดการทีม ไปจนถึงแฟนบอลเนี่ยเขามองเกมนี้ต่างกันขนาดไหน นี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีม ManchesterUnited พูดหลังเกมครับ เขายืนยันเลยนะว่าทีมของเขาเนี่ยเล่นดีกว่า แล้วก็แค่โชคร้ายเท่านั้นเอง ซึ่งคำพูดนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เกี่ยวกับผลของเกมนี้ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือมุมมองของนักวิเคราะห์กับแฟนบอลเนี่ยต่างกันสุด ๆ ไปเลยครับ ดูอย่างคุนญ่าสิครับ Sky Sport ให้ เจ็ด เต็ม สิบ อาจจะเพราะถึงจะยิงได้ลูกหนึ่ง แต่ก็พลาดลูกสำคัญไป แต่เว็บของแฟนบอลกลับให้ถึง แปด เต็ม สิบ เลยนะ อาจจะเพราะว่าให้ค่ากับประตูที่ยิงได้มากกว่า ในขณะที่โยโรกับอูกาเต้นี่โดนแฟนบอลจัดหนักเลยครับ ได้แค่ สาม เต็ม สิบ เหมือนมองว่าเป็นบ่อของทีมเลย มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าแฟนบอลกับนักวิเคราะห์เนี่ยมองหาแพะรับบาปคนละคนกันเลย ทีนี้มาดูในโลกออนไลน์กันบ้างครับ โดยเฉพาะใน Reddit นี่คือเสียงจากแฟนบอลจริง ๆ เลยนะ อารมณ์มาเต็มมาก คือมันมีทุกเฉดเลยครับ ตั้งแต่คนที่ชี้เป๊ะๆไปเลยว่าไอโยโรนี่แหละตัวการ ไปจนถึงคนที่ออกมาปกป้องทีมว่า เฮ้ย ผู้เล่นเราหายไปตั้งเยอะขนาดนี้ เล่นได้แค่นี้ก็ดีแล้ว บางคนก็ไปลงที่คุนญ่าว่า จะยิงอย่างเดียวเลย หัดส่งบ้างสิ แล้วก็มีอีกกลุ่มที่เห็นด้วยกับผู้จัดการทีมเลยว่า ทีมที่ดีกว่าดันแพ้เฉยเลย โอ้โห มันคือภาพสะท้อนความรู้สึกที่โคตรจะเรียวเลยครับ แล้วสุดท้ายเรื่องเล่าสองมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วนี้ มันจบลงยังไง ผลการแข่งขันนัดนี้ มันส่งผลกระทบจริง ๆ ต่อตารางคะแนนแล้วก็เส้นทางของทั้งสองทีมในอนาคตยังไงบ้าง มาดูกันครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับชัยชนะนัดนี้สำคัญมากจริง ๆ พวกเขาจะได้ฉลองคริสต์มาสในฐานะทีมอันดับ สาม ของตาราง แล้วก็ขยับเข้าไปใกล้ตำแหน่งจ่าฝูงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ความฝันที่จะลุ้นแชมป์เนี่ยยังคงสดใสอยู่ครับ ส่วนทางฝั่งของ ManchesterUnited ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ก็หมายความว่าพวกเขาพลาดโอกาสที่จะขยับอันดับขึ้นไป ต้องติดแหงกอยู่ที่อันดับ เจ็ด ต่อไป ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังมากๆ แล้วก็ทำให้เส้นทางที่จะกลับไปติด top four เนี่ยยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย และนี่คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันครับชัยชนะของวิลล่าครั้งนี้ มันบอกได้หรือยังว่าพวกเขาดีพอที่จะลุ้นแชมป์ไปยาวๆ แล้วความไม่คงเส้นคงวาของแมนยูไนเต็ดล่ะ มันเป็นแค่เพราะนักเตะเจ็บจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละครับ